สวัสดีครับ สวัสดีสวีดัตสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังชวนยิ้มครับผม ก็ขอให้ทุกท่านที่รับดูคลิปชมคลิป ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมนะครับ ทั่วโลกทั่วประเทศนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่ โอนติปนะครับ donate เหรอเขาเรียก donate เหรอ นะครับ Super Thanks นะครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ขาประจำนะครับ คุณเอ่อคุณโอ่งนะครับผมอ่ะวันนี้ก็มาพูดคุยกัน นะครับ ไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องใดเนาะก็ น่าจะเป็นเรื่องของน้องต้นข้าวสุปรียานะครับ หลายท่านเป็นแฟนตัวยงนะครับ เป็น เอฟ ซี แล้วก็จำชื่อน้องได้ดีนะครับผม อืม นะครับ การที่จะเป็นนักร้องดังมีชื่อเสียง หรือแม้กระทั่งตลก เหมือนกันนะครับ การที่จะเป็นตลกดังมีชื่อเสียงนะครับ มันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ เนาะ การที่จะเป็นคนดังหรือเป็นคนที่ ประชาชนยอมรับหรือว่า ท่านผู้ชมนะครับ คนดู เอฟ ซี ยอมรับในตัวตนของเรานะครับ มันต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ ทุกคน อืม อย่างน้องต้นข้าวนะครับ <coughs> อย่างที่หลายๆคนหลายๆท่านนะ เอฟ ซี ก็เห็นอยู่นะครับว่า เอ๊ะ ทำไมน้องมีชื่อเสียงได้ โดดเด่น นะครับ ขนาดนี้อะไรเงี้ยนะครับ อืม มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ดังได้เพราะอะไร นะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ดังเลย มีชื่อเสียงเลย อันนี้ไม่ใช่นะครับผม คนเราจะดังจะมีชื่อเสียงเนี่ยมันมีการ เอ่อ เขาเรียกอะไร โซเชียลอ่ะ มันก็เป็นส่วนช่วย นะครับ โซเชียลเป็นส่วนสำคัญ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นะช่อง ต่อต่อช่อง เอ่อ Facebook อะไรก็แล้วแต่นะฮะ นอกเหนือจากโซเชียลช่องทางพวกนี้แล้วนะครับ อันนี้มันเป็นส่วนประกอบนะครับ ก็ยังมี ทีวีนะครับ อืม รายการทีวีนี้ มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้หลายๆคนเนาะได้มีชื่อเสียง นะครับ ก็คือเมื่อ เมื่ออดีตเนาะ เมื่ออดีตคนเราเนี่ยนะครับ จะดูทีวีเป็นหลักนะฮะ มายุคในปัจจุบันนี้ก็คือ สื่อโซเชียลกับมือถือนะฮะอยู่บนมือเราอยู่กับมือถือเรามันค่อนข้าง เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่การดูทีวีมันลดน้อยถอยลง นะครับคนเราที่ดูทีวีก็คือ ดูข่าวสารนะครับ อืม ก็ดูละครก็มีบ้างนะครับแต่ก็จะเป็นส่วนโซน ต่างจังหวัดต่างๆนะครับโดยเฉพาะคนที่ สูงวัยเงี้ยนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณ ปู่ย่าตายายอะไรก็แล้วแต่นะที่ชอบดูละครนะครับก็ยังมียังมีอยู่นะฮะแต่ เปอร์เซ็นต์นะฮะ คนในประเทศเราเนี่ยนะครับก็มือถือก็เป็นหลักเลยแหละเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ นั่นแหละมันก็เลยทำให้แบบเออ มีชื่อเสียงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะฮะแล้วสิ่งที่สำคัญเลยนะครับอย่างน้องต้นข้าว มีชื่อเสียงอยู่ณทุกวันนี้เนาะ ก็คือความสามารถนั่นแหละนะครับส่วนประกอบมันก็มีประมาณนี้นะความสามารถของน้องเองนะครับ อืม มีความสามารถกับการร้องเพลงนะฮะ ไม่ใช่ว่าใครจะดังก็ดังได้นะทุกคนมันไม่ง่ายนะฮะ อืม ต่อให้คุณไป ร้องแบบ ก็ดูว่าคุณร้องรายการเนี้ยดวลเพลงชิงทุนเนี่ยนะครับกี่สมัยอะไรเงี้ยอืม อันนี้ไม่ได้ว่านะ มันเป็นปรากฏการณ์ที่แบบว่า แปลกมากนะ อืมบางคนเนี่ยร้องไม่รู้กี่สมัยแล้วนะ นะครับ แต่กับเป็นน้องต้นข้าวเนี่ย กลับกลายเป็น เอฟ ซี นะครับ พ่อแม่พี่น้องให้การยอมรับ ค่อนข้างสูง นะฮะไม่ใช่ค่อนข้างมาก ค่อนข้างสูง นะครับ ก็เลยเป็นที่มานะครับ กับคำของเอ่อกับคำว่า ยังไม่มีเพลงเป็นของตัวเองแต่ดังก่อนฮะดังก่อนที่จะมีเพลงเป็นของตัวเอง นะครับ อย่างผมก็เคยพูดไปแล้วนะครับบางส่วนใหญ่คนเขาจะมีเพลงมีอัลบั้มมีซิงเกิลเป็นของตัวเองก่อนฮะแล้วก็ถึงจะมามีชื่อเสียงตามหลังเนาะแต่ของน้องต้นข้าวมันสวนทางกันนะฮะอืม สวนทางกันเลยนะครับ <coughs> ส่วนประกอบนะองค์ประกอบที่ผมพูดถึงนะข้างต้นนี่ก็คือประมาณนี้นะครับออกทีวีออกสื่อเยอะนะครับมีความสามารถนะครับร้องเพลงเก่งนะฮะร้องเพลงเพราะนะครับ บุคลิกท่าทางนะครับกิริยาต่างๆน้องต้นข้าวก็ถือว่าเป็นเด็กที่น่ารักนะครับทำได้ดีนะครับ กับการยืนอยู่บนเวทีนะฮะแล้วก็อยู่กับอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับ สิ่ง แวดล้อมสิ่งรอบข้างนะครับ เกี่ยวกับ บุคลากรต่างๆนะที่อยู่รอบข้างของน้องนี่ก็ ดูแลนะครับน้องเป็นอย่างดีเนาะเพื่อให้น้องได้เติบโต ไปมากกว่านี้แล้วก็ให้เดินทางสาย การเป็นนักร้องนี่แบบ ให้มันต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าน้องตอนนี้น้องก็ยังเป็นเด็กอยู่อย่างที่หลายๆท่านก็เห็นนะฮะ <coughs> นั่นคือส่วนประกอบ อีกหนึ่งส่วนเนาะที่ผมก็อยากจะพูดถึงเหมือนกันนะ ชื่อ นะครับ ชื่อนี้มันก็ถามว่าสำคัญ ชะไหนมันก็ ยุคปัจจุบันเนี้ยมันอาจจะมองว่า ไม่ใช่เรื่องที่สำคัญเท่าไหร่ ชื่อนักร้อง ส่วนประกอบตัวนี้เนาะ ย้อนไปเมื่ออดีตนะครับ หลายท่านคงนึกออกนะครับว่า ชื่อนักร้องลูกทุ่ง นะครับ จะต้องเป็นประมาณไหนนะครับ หลักๆเลยนะฮะ ชื่อ นามสกุล ไม่ใช่ชื่อนามสกุลในบัตรประชาชนฮะ ชื่อฉายา <coughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่เมื่ออดีตก่อนนะ ยกตัวอย่างโอ้โหเยอะนะครับจะให้ยกตัวอย่างก็ คือมันมันมันต่างจากปัจจุบัน ชื่อปัจจุบันนี้จะมีชื่อเล่นนำหน้า ชื่อจริงตามหลัง ซึ่งยุคหลังๆมาจะใช้ชื่อประมาณนี้นะครับ เอ่ออย่างเช่น เอ่อ ต่ายอรไทย อืม ก็อันนี้ยุคมาแบบเออ ไผ่พงศธร ไม้พิรมพร อืมก็จะมีบ้างที่ว่ายังเป็น สี่พยางค์อะไรเงี้ยนะครับ คือคือมันฟังแล้วมันง่ายอะฟังสบายๆเรียกชื่อง่ายๆถ้าเป็นเมื่ออดีตก็ ไวยพจน์ เพชรสุพรรณ ฉายาข้างหลังนี่ก็จะต้องแบบว่าให้โดดเด่นเลยว่า เป็นที่มาของ คนจังหวัดไหนอะไรไงก็อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะบางท่านก็แต่งบางท่านก็เอาฉายาข้างหลังเป็นชื่อครูบาอาจารย์ ก็มีนะครับ สมัยก่อนชื่อจะเป็น พุ่มพวงดวงจันทร์ แต่ถ้าถ้าถ้าใช้กับปัจจุบันนะพี่ชื่อพี่พึ่งก็อาจจะเป็น พึ่งพุ่มพวง นะครับ เมื่ออดีตก็ สุนารีราชสีมา นี่เห็นไหมชื่อก็จะเต็ม แม่อะไรพองศรีวรนุช คือชื่อแบบ <coughs> เขาจัดเต็มอยู่แล้วนะครับเป็นชื่อสองสองพยางค์ นะฮะสี่พยางค์สัญญาพรนารายณ์ สอนเพชรสอนสุพรรณ โอ้โห รุ่งเพชร แหลมสิงห์ อันนี้เป็นชื่อแบบ นักร้องเมื่อเมื่ออดีตนะครับ แล้วปัจจุบันเนี้ยนะครับยุคหลังๆมาอย่างที่ผมไล่ไปก่อนหน้านี้เนาะชื่อก็จะแบบ คือจะตัด ตัดมาแบบเป็นเอา อ๋อเมื่อตอนตอนเมื่อก่อนเนี่ยอย่างอย่าง อย่างพี่ไฮเงี้ย นะครับอาภาพรนครสวรรค์นครสวรรค์เงี้ยไหมชื่อบ่งบอกอยู่แล้วเป็นคนนครสวรรค์ นะครับตอนหลังมา ไฮอาภาพร เอ่อพี่ส้ม สุดาศรีลำดวนไงตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นส้มสุดา คือ เอ่อบางคนอาจจะไม่คุ้น นะครับชื่อที่เขาเคยตั้งไว้แล้วแบบเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มาตั้งตอนหลังเงี้ย นะครับ มันก็เลยก็เลยไม่คุ้นไปคุ้นชื่อเดิมชื่อเก่า นะครับแต่ ยุคหลังมานักร้องก็ นักร้องยุคหลังมาก็จะใช้ชื่อเล่นนำหน้านะครับเป็นหลัก <coughs> เป็นส่วนใหญ่ นะครับ ก็ชื่อตลกก็เหมือนกันเนาะ นะครับก็จะลงท้ายด้วย นู่นนี่นั่นนะครับตามที่ หลายๆคนเคยอยู่คณะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเชิญยิ้มมั่งซุปเปอร์โจ๊กบ้าง นะครับชวนชื่น สีดาวอะไรก็ว่ากันไปนะครับมันก็ตามอันนั้นมันเป็นชื่อในนามของตลกนะมาให้ให้มันโดดเด่นนะครับให้ เอฟ ซี ได้ ฟังแล้วติดหูนะครับ อย่างน้องน้องต้นข้าวเนี่ยน้องต้นข้าวก็คือ ชื่อเล่นก็ต้นข้าวอยู่แล้วนะครับ ชื่อจริงสุปรียานะครับเห็นไหมแต่เขาก็ไม่ไปเรียกนามสกุลต่อท้ายนะฮะก็คือน้องต้นข้าวสุปรียาแค่นั้นเองแต่ถ้าน้องอ่าถ้าถ้าน้องต้นข้าวมีชื่อเล่นว่าข้าวอะไรเงี้ยก็ข้าวน้องข้าวสุปรียาอะไรก็ว่าไปนะแต่ อันนี้เขาชื่อต้นข้าวก็เรียกประมาณนี้นะแล้วก็ อืม ขึ้นป้ายโฆษณาอะไรเงี้ยนะครับ ขึ้นคัทเอาท์อะไรเงี้ยติดข้างทางอะไร ตามเสาไฟฟ้าอะไรก็ว่าไปชื่อมันเขียนมันง่าย นะครับนั่นแหละอย่างที่ผมบอกส่วนประกอบนะ ต่างๆนะ ที่ทำให้ <coughs> นักร้องนะครับหลายๆท่านหลายๆคน นะครับที่ โดดเด่นและมีชื่อเสียงนะครับที่สำคัญ ที่สำคัญอันดับหนึ่งเลยนะคือเสียง <coughs> เสียงดี ร้องดี นะครับ อืมเสียงดีร้องดี อืมบุคลิกท่าทางดีนะครับ เก่งเกินวัย นะครับเนี่ย ส่วนประกอบทั้งหมดที่ผมเล่ามานะครับมันก็ มันก็มารวมๆแล้วทำให้ เอฟ ซี เนี่ยอืม ชื่นชอบชื่นชมนะครับแต่ถามว่า คนเรามันก็เป็นธรรมดานะครับมีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบนะครับก็มันก็เป็นธรรมดาแน่นอนทุกคน คนในประเทศไทยมันมีเท่าไหร่ใช่ไหมมีตั้งเยอะแยะนะครับคนก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับ นานาจิตตังเนาะชอบใครชอบมันนะครับก็ เลือกที่จะชอบเลือกที่จะดูนะครับเพราะฉะนั้นก็ มันเป็นความบันเทิงนะครับ เพราะว่าเพลงลูกทุ่งนะครับมันก็อยู่คู่กับคนไทยมาตั้ง นมนานนะฮะไม่รู้ เท่าไหร่นะครับไม่รู้กี่ปีมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ยุคสมัยก่อนนะจนถึงยุคปัจจุบันนะครับซึ่งผมก็คิดว่าไม่น่าเชื่อว่า น้องต้นข้าวจะ นำ บทเพลงลูกทุ่ง ภาคกลางเนาะมาทำให้ เป็นกระแสโด่งดังนะฮะทำให้ตัวเองเอ่อมีชื่อเสียงขึ้นมานะครับทำให้ตัวเองมีงานนะครับรับงาน นะครับแล้วก็ รับเงินนะครับไปตามธรรมเนียมนะครับมีงานก็ต้องมีเงินเนาะทุกคนนะครับก็ เป็นธรรมดานะฮะก็ฝากไว้นะครับใน อ้อมอกอ้อมใจนะครับ กับบรรดา เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ของผมนะครับบอยซังชวนยิ้มนะครับ อ่ะโอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะเอาไว้ประมาณนี้เนาะก็นั่งพูดคุยกันนะครับ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กันนะครับอืมแล้วก็ผมก็จะทิ้งท้ายไว้ว่าเป็นกำลังใจให้กับ ทหารกล้านะครับ ทุกๆทุกๆท่านนะครับที่ ปะทะกับ ฝั่งกัมพูชานะครับ แล้วก็ ต่อสู้นะครับ ปกป้องอธิปไตยนะครับ เขตแดนของประเทศไทยนะครับ ก็เราอยู่สุขสบาย แต่ทหารทั้งหลายเขาก็ เหน็ดเหนื่อยนะครับ แต่เขาเขาสู้นะครับ ก็ สดุดีนะฮะให้ทหารกล้าทุกท่านเลยนะครับผม โอเค คลิปหน้าพบกันใหม่ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีเงินใช้ร่ำรวยเงินทองเดินทางไปไหนมาไหน แคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง สวัสดีทุกท่านครับ